สวัสดี สวัสดีพี่น้องชาว YouTube พี่น้องชาวรถเกี่ยว ทุกคนครับ อ่ะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ สินเจริญเหมือนเดิมนะครับผม เอ่อเป็นตัวนี้เป็นสินเจริญตัว ห้าฟุตแปดนะครับปากสองเมตรเก้าสิบ อุ้มสองตันสอง สองตันสามนะครับ ช่วงล่างสิบสองนะครับ สิบเอ็ดลูก แม่ปั๊มยี่สิบสาม เครื่อง เจ โฟร์ ครับสองร้อยห้าสิบแรง อ่าตัวนี้จะ เป็นสิบสองใหม่ครับใหม่ทั้งคันนะครับมอเตอร์นี่เป็นของเอ่อ คายาบ้านะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์เก่า เก่าญี่ปุ่นนะครับแต่เช็คเรียบร้อยพร้อมรับประกันนะ พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ กด แชร์กดไลค์กดติดตามให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานของเรา ตัวนี้ก็ ล้านกว่าบาทครับล้าน แปดแสนห้าหมื่นบาทนะครับเงินสดเราลดได้หนึ่งแสนบาทโปรพิเศษเลยนะครับเงินสดลดหนึ่งแสนบาท มาเลยครับ โซนภาคอีสานครับโซนภาคอีสานจังหวัดใกล้เคียงอ่าตอนนี้รถจอดอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับศรีสะเกษสุรินทร์ อุบลอำนาจ กาฬสินธุ์สารคามครับมาครับมาได้ครับมาชมรถได้ที่อู่ ช่างวัดนะครับ รถใหม่ทั้งคันนะครับรถใหม่ทั้งคัน ดูครับงานครับ ถ้าพี่น้องท่านใดถ้า เอ่อไม่สะดวกมาโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สาม ห้า เก้านะครับไม่งั้นก็ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นี่ครับเบอร์ สี่ สี่ สอง ห้า ห้า สาม หกครับ อันนี้เป็นเจ้าของอู่ใหญ่นะครับสินเจริญยนต์นะ หรือพี่น้องท่านใดสนใจจะซื้ออะไหล่สั่งอะไหล่ครับ สั่งได้โทรมาเบอร์นี้นะครับ ที่สินเจริญยนต์เรามีพร้อมครบครันครับ แต่นี้ผมจะพามาดูตัวนี้ก่อนครับ สิบเอ็ดลูกนะครับสิบเอ็ดลูก ช่วงล่างงามๆมาทีเดียวนะครับ ดูการดีไซน์ครับบันไดครับบันไดข้าง เป็นงานข้างเลนนะครับ เออเป็นตัวห้าหกฟุตสามแล้วก็มีนะครับหกฟุตสาม เป็นตัวใหญ่นะครับ ตู้หกฟุตสามปากสามเมตรนะฮะ เครื่อง เจ ไฟ ไม่ปั๊มยี่สิบสาม ช่วงล่างสิบสองนะครับ งานแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งครับเลทแบบไหนได้หมดนะฮะ ลูกค้าอยากได้เลทก็เลทแบบนี้ก็ได้นะครับ สามศูนย์สี่ก็ได้มิลเลอร์ก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่ง ทำตามใจหมดครับ ในการ service ในการดูแลก็ เอ่อพาไพศาลผมช่างวัดเป็นคนดูแลเป็นคน service นะฮะ ถ้า ผมติดงาน เอ่อก็ทาง อู่ใหญ่บริษัทใหญ่ก็มาเอง ถ้างานเคสเร่งด่วนครับแต่ถ้าไม่เอ่อพื้นพื้นธรรมดาก็ผมจะเป็นคนดูแล เป็นคนคอยดูคอยติดตามดูว่าเออรถมีปัญหาอะไรไหมเวลาลงเกี่ยวก็ แจ้งเราได้ครับเราจะไปดูครับอย่างเมื่อปีกายเราก็ไปติดตามมาทุกคันนะ โรงงานใหม่ๆเราติดตามหมดทุกคันนะครับคนที่ออกสินเจริญไปก็จะเห็นผมอยู่ เป็นโซนไพศาลนี่ผมจะ วิ่งดูได้นะครับ ในการวางดาวก็มาคุยกันครับมาคุยกัน มาคุยกันครับมาคุยที่อู่ไม่งั้นก็โทรไปสอบถามหรือว่าถ้าอยู่ทางโซนภาคกลางก็วิ่งไปที่อู่ใหญ่เราได้ครับลาดบัวหลวงนะครับ ไม่งั้นก็โทรไปที่เบอร์เสี่ยโตนะครับ เฮียโตแกก็รับหน้าร้านอยู่นะฮะ แต่นี่เราเอามาจัดโปรกันครับเอามาจัดโปรกันเพียงหนึ่งเดือนครับงานกาชาด แต่ว่างานกาชาดมันไม่ได้จัดแล้วมัน มันเจอโควิดไปเราก็เอามาไว้ที่อู่นี้ก่อนครับเอามาให้ลูกค้าชมกัน ว่าตัวใหม่มันเป็นไง อันนี้สองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ ผมเป็น YouTube น้องใหม่ครับพูดเก่งมั่งไม่เก่งมั่งก็ขออภัย รุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็คือรุ่นเก่าก็รุ่นใหม่ตัวนี้ก็ เป็นยอยยางตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นยอยแบบนี้หมดแล้วครับเพราะว่ามันมีปัญหาเยอะ พอใช้ใช้ไปมันอาจจะแตกได้มาอะไรได้แต่นี่ว่าถ้ายอยอย่างนี้จบครับ ไร้ปัญหาเลย ครับพี่น้องท่านใดสนใจก็เชิญครับที่อู่ช่างวัดครับ ผมจะเอามาจอดแค่เดือนเดียวครับผมมาจัดโปรแค่เดือนเดียวนะ หลังจากนั้นก็ ค่อยว่ากันครับ ขีด mark ยาง mark ยาง mark mark ก่อนเอาเมจิขีด ตัวนี้จะเป็นแต่งไปแล้วนะครับเป็นเกลียวรวมแล้ว ไม่ต้องไปรื้อทางใหม่ครับ จัดมาเสร็จเรียบร้อยเลย ยิงลมครับยิงลมด้วย
เนี่ยขีดแค่ร้อยเราเราคุยไหม
นี่ขีดแค่นี้ เนี่ยมาไว้
คุยเลย
เออขีดกับขีดขีดกับเออขีดยาวๆใหญ่ๆเลย
ขายเลย
มึงอะไรมึงไม่ถนัดเลยทำขีด นี่ขีดยาวไหม จับไว้ดิจับเผาไว้ดิ อืม ขีดยาวสามหุ่นบอกเขาสามหุ่นอ่ะ มาชมกันได้ครับมาชมกันได้ครับผม พี่น้องที่จองไปแล้วนะครับถ้ารับรถเดือนไหนก็ไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสนะครับได้ทุกคันครับได้ทุกคันผมการันตีด้วยตัวผมเองเลย ไม่ต้องกลัวว่าเออสั่งรถสภาพแบบนี้ แต่ไปได้แบบอื่น ไม่ใช่ครับ ผมการันตีเลยว่าอู่สิงห์เจริญนี้ ทำตามคำพูดดีครับ นี่คันนี้รถใหม่นะครับไม่ใช่รถเก่านะครับมีพี่น้องสอบถามว่ารถเก่าใช่ไหมไม่ใช่รถเก่าครับรถใหม่แกะกล่องนะครับ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่เรานะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสินเจริญยนต์นะครับ สินเจริญยนต์เท่านั้นนะครับ คลิปนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ